กระทรวงศึกษาธิการโดยสพฐ.มอบของขวัญกล่องความรู้สู่ความสุข A-Level นโยบายกล่องความรู้สู่ความสุขตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุขโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายได้เรียนทุกที่ทุกเวลาเรียนฟรีมีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมีระบบและแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายและมีระบบแนะแนวการเรียน coaching และเป้าหมายชีวิตสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ให้มีความพร้อมเข้ารับการสอบวัดความรู้เชิงวิชาการ A-Level ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เสริมความรู้จากแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนโดยการสอนเสริมความรู้ด้วยเทคนิคพิชิตข้อยากโดยติวเตอร์ระดับประเทศผ่านช่องทางออนไลน์ของ OBEC Channel ระหว่างวันที่ 11-14 มีนาคม 2567 โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 11 มีนาคม 2567 วิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ วิชาภาษาไทย วิชาสังคมศึกษา วันที่ 12 มีนาคม 2567 วิชาฟิสิกส์ วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 วิชาเคมี วันที่ 13 มีนาคม 2567 วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 พื้นฐาน วิชาภาษาอังกฤษ วิชาชีววิทยา และวันที่ 14 มีนาคม 2567 วิชาภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาจีน ภาษาบาลี และภาษาสเปน ทั้งนี้การสอนเสริมความรู้พิชิต A-Level จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองในการเสริมความพร้อมด้านวิชาการก่อนการสอบของนักเรียน และเพิ่มความมั่นใจในการสอบ เพื่อความสำเร็จในเป้าหมายชีวิตของนักเรียนที่เลือกตามความถนัดและความสนใจต่อไป